ว่าโลกเป็นอนิจจังมันไม่เที่ยงเราอยู่ในโลกที่ไม่เที่ยงเราก็เป็นคนไม่เที่ยงมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความแปรปรวนท่ามกลางมีการตายเป็นในที่สุดทรัพย์สินต่างๆที่มีอยู่จะคิดว่ามันเที่ยงหามาได้แล้วมันก็หมดไปคนรักสัตว์ที่รักของที่รักจะคิดว่าจะอยู่กับเราตลอดไปเราต้องจากกันสมรการคือหนึ่งของจากเราหรือเราจากของนั่นหมายถึงของหมดไปก่อนเราตายหรือเราตายก่อนของหมดรวมความหวังการเกิดในโลกก็ไม่มีความสุขมีแต่ความทุกข์จะพบแต่ความไม่แน่นอนความสุขจะเกิดได้จากผลคือความแน่นอนเท่านั้นฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านหวังนิพพานเป็นที่ไปคนหวังนิพพานก็คือหนึ่งรู้จักการให้ทานเป็นการตัดโลภะความโลภทีละน้อยสองรู้จักการรักษาศีลศีลมีเมตตากรุณาคุ้มครองเป็นเหตุตัดโทสะความโกรธทีละน้อยสามภาวเจริญภาวนาเพื่อตัดโมหะความหลง